ราศีมังกรนะคะ สิ่งที่คุณราศีมังกรจะได้พบการเผชิญ โอ้โห หนักอยู่ อ่า แล้วสิ่งที่อยู่ในใจคือเป็นห่วงครอบครัวนะคะ แล้วก็คุณต้องค่อยๆแก้ปัญหา อันนี้คือสิ่งที่คุณจะได้พบนะคะ ก็คุณก็ต้องต้องรับบทหนักเยอะมากๆเลยนะ เดือนนี้ถามว่ามีโชคลาภไหม ก็รับบทหนักพอสมควร สิ่งที่อยู่ในใจคือคุณก็อยากสบาย คุณก็อยากพักอะเนาะเออคุณก็อยากได้รับการอบอุ้ม คุณคิดว่าคุณทำดีที่สุดแล้วทำไมมันได้ผลอย่างนี้ วิธีการแก้ก็คือคุณจะต้องยอมแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆ เช่นบางทีคุณอาจจะมีหนี้ล้านหนึ่งอย่างเงี้ย แต่คุณหาเงินได้วันละ สองพัน น่ะ แต่ว่าคุณก็ต้องแบบค่อยๆทำอะค่ะนะ แล้วคุณก็ต้องยอมเผชิญหน้ากับปัญหาเล็กๆน้อยๆทุกวัน ค่อยๆแก้ทีละอันทีละอันทีละอันนะคะ แล้วชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นโอเค กรรมที่ทำให้ก็คือไม่หลงมัวเมา เราอาจจะยึดติดหรือเราอาจจะอยู่ความเชื่อเดิม คุณอาจจะเปลี่ยนร้านทำผม เปลี่ยนเพื่อน เปลี่ยนที่ปรึกษา คุณอาจจะต้องเชนทั้งหมดนะคะในชีวิตของคุณ เพราะมันอาจจะทำให้คุณมัวเมาบางสิ่งบางอย่างอยู่ แล้วก็ไม่ไม่มอมเมา ไม่ไม่หลงในสิ่งที่มอมเมา งดช้อปปิ้ง งดซื้อของที่อยากได้ ช่วงนี้ปล่อยวางทุกอย่างทำใจให้สบายเหมือนเด็กน้อยนะคะ มีอะไรขายก็ขายไปเนาะ อ่า ก็คือปู่ชีวกะนะคะ ก็จะช่วยคุณเยียวยาภายใน โอ้ บทสวดมาเต็มเลย อ่ะโอเคค่ะ โอ้ยสิ่ง โอ้ยตายไหมไม่
โอ้ยเขาให้สวดเยอะจังเลยอาจารย์
เขารับบทหนักอะค่ะ
อ๋อรับบทหนัก
มาเป็นยวงเลย มีพระศิวะด้วย ราศีมังกร มีพระศิวะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยค่ะ เดือนนี้ชุดใหญ่หลวงปู่สดด้วย เดินหาทหารเดินทางปลอดภัย อ่า นะ แล้วก็พระพร ความเหงานะคะ คุณก็ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวบ้าง ต้นไม้นะคะ แล้วก็ทะเลนะ ทะเลก็จะช่วยเยียวยาคุณ สังเกตดูนะปัญหาจะได้รับการคลี่คลาย ถ้าคุณไปทะเลหรือถ้าบ้านคุณอยู่ติดทะเลอยู่แล้วก็ไปเดินเล่นที่ชายทะเลนะคะ พลังงานที่บล็อกคุณอยู่คือ คุณไม่กล้าที่จะเสี่ยง ไม่กล้าที่จะออกผจญภัย คุณยังยึดติดในเรื่องเดิมๆ เพราะฉะนั้นคุณต้องเชนทุกอย่างเลย แล้วก็คุณ man holding อาจจะเป็นจิตวิญญาณของผู้ชายบล็อกคุณอยู่พลังงานของผู้ชาย รวมถึงอาจจะเป็นคนรักของคุณที่เป็นผู้ชายที่บล็อกคุณอยู่หนึ่งคือคนที่เป็นผู้ชายบล็อกคุณอยู่ แล้วก็พลังงานผู้ชายบล็อกคุณอยู่ เช่นชื่อเสียงเกียรติยศอะไรอย่างเงี้ยนะคะบล็อกคุณอยู่สิ่งที่จะแก้ไขได้คือก้าวออกมานะคะ มันคือประตูแห่งสปิริต แล้วก็พายุฝนนี้มันจะผ่านไปโดยการที่คุณกล้าก้าวออกจากความคุ้นชินเดิมๆแล้วคุณจะเห็นอะไรที่มันสว่างสดใส ซาบซ่านางฟ้าบันดาลอยากบอกอะไรกับคุณ ก็คือขอพรนะคะ จงเชื่อในการขอพร คืออาจจะเป็นขอพรแบบทีละวันทีละวันนะคะ เช่นวันนี้ขอให้หัวหน้าเข้าใจ วันนี้ขอให้ลูกค้าซื้อของสัก สองพัน นะคะ วันนี้ ขอขอขอนะคะเจ้าได้ยินเสียงสวดของคุณเสมอก็เป็นเรียกว่าเป็นการขอพรรายวัน อันนี้ออฟมันหนักมากเลยออฟอยากให้คุณได้ได้เข้าร่วมคอร์สโดยด้วยการนอนเนาะอันนี้มันมันมันหนักมากๆเลยสำหรับคุณเนาะออฟคิดว่าคอร์สนี้ช่วยคุณได้แน่นอนนะคะแล้วออฟสอนการขอแบบทีละนิดด้วยนะอันนี้ก็คุณจะได้เข้าใจการขอที่แท้จริงเนาะรวมถึงการเบิกบุญมาใช้ด้วย จิตวิญญาณคุณต้องฮิวอะไร คุณถึงจะรู้สึกดีกับสถานการณ์นี้นะคะ อืม ต้องเรียนรวยด้วยการนอนแล้วล่ะ ถ้าเกิดว่าใครแบบไม่ไม่ติดอะไรหรือโทรมาคุยก่อนก็ได้เนาะถ้าไม่พร้อมจริงๆ โทรมาคุยกับออบก่อนได้ Aroma Therapy คุณต้องเยียวยาคุณด้วยกลิ่นหอม ยังไงให้บ้านหอมไว้ก่อนนะอ่าแล้วก็ร้องรำทำเพลงนะคะ ช่วยได้ Gratitude List แล้วก็ Aroma Therapy คือทำให้บ้านหอมไว้ก่อนจะช่วยทำให้ทุกสิ่งมันดีขึ้น เอากลิ่นกลิ่นดีไว้ก่อน ตัวต้องหอม อาบน้ำตลอดนะอาบน้ำเช้าเย็น